Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรี เป็นโครงการบ้านเดี่ยว ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ทำเลดี ติดถนนใหญ่ สังคมดี เชื่อมทางหลักสองทาง ทั้งเส้นทางรังสิตธัญบุรี และลำลูกกา โดยมีขนาดพื้นที่ 114.1 ตารางวา จำนวน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรี โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาดสี่มุมเมือง ทางคู่ขนานถนนพหลโยธินฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆ บนทางคู่ขนานถนนพหลโยธินประมาณ 2.6 กิโลเมตร โดยกลับรถที่ใต้สะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองรังสิต ขับต่อไปบนถนนเลียบคลองรังสิตอีก 4.2 กิโลเมตร แล้วใช้สะพานข้ามคลองเพื่อกลับรถ ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนรังสิตนครนายกประมาณ 6.2 กิโลเมตร ให้เบี่ยงซ้ายเพื่อกลับรถอีกครั้ง หลังจากกลับรถให้เลี้ยวซ้ายแล้วขับต่อไปอีก 350 เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรี สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management